โอเคครับผมก็อยู่กับผม ไอ ซี โน วัน นะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับเซิร์ฟ GravityZ เฮียอะไรสักอย่างนี่นะครับผมเออแต่วันนี้ผมก็จะมาเล่นเลยนะครับเออ เซิร์ฟที่ก็เปิดใหม่นะผมว่าน่าจะแนว เอ็ม เค อีกแล้วนะครับผมสำหรับใครที่จะมาเล่นนะครับส่วนผมก็จะทิ้งลิ้งกลุ่มเอาไว้ให้เลยนะครับผม เอ้ยเฮียกูลงละแม่ง
แล้วพวกมึงอ่ะออกเข้าเกมแล้วออกใหม่เข้าเกม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิดเกียร์คิดเกียร์คิดเกียร์แป๊บนึงเล่นเล่นก่อนดิ
อ่ะพูดมาแล้วพูด
แล้วกูโดนเฮ้ยเหี้ย
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องให้ดูนะครับน้องๆไม่
อย่าไปดูนะครับไอ้พวกเขี้ยอย่าไปดู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเอาเอาด่ากูเหี้ยไอ้เหี้ยน่ะแม่งมารยาทไม่ดีนะครับน้องๆอย่าเอาเลียนแบบ
ไม่ญาติไม่ดีทดปีทดปองนะเนี่ย
อย่าอย่าเลียนแบบเนาะต้องต้องแบบผมนะครับแบบต่อหน้าก็ดีรับหลังก็ดีนะครับก็ก็
เออตอแหล ตอแหล
คนดีนะครับเออเอาน้องๆนะครับก็อย่าอย่าไปฟังไอ้เหี้ยนั่นนะครับมันตอแหลครับน้อง
โอ้ไม่กูกูมันรอรอรวยคุยใหญ่เฮ้ย
ๆไม่ไม่ไม่ใช่ครับ ไอ้เหี้ย
มันมันมันคือเรื่องจริงเว้ยมันคือเรื่องจริงเว้ย
เฮ้ยมันมันเซตอะไรดีบ้างวะ
สักเซตหนึ่งเนี่ยมึงมึงหาสักเซต
เหรอ แต่มึงแต่มึงอาจจะโดนกูสักเสิร์ฟไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงฟังกูนะมันมี
อ๋อ
S S S กับ S S S
หรอวะมึงพูดมึง
แล้วก็ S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 
มึงพูดเหมือนไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ยแก
เฮ้ยมึงดูดิเฮ้ยเฮ้ยมึงดูดิไอ้นี่อะไรวะโอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเปิดได้แต่เหี้ยอะไรเนี่ย
ของหมอปะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยมึงดูพวกมึงดูดิพวกมึงดูดิ
เอ้ยโทษโทษโทษในคำไม่ดีครับ
มึงมึงมามึงมาเซตที่กูนี่มา มึงจะได้ดูมึงจะรู้
ไม่ต้องไม่ต้อง
พี่มาร์คพี่มาร์ค
กูกูสง
พี่มาร์คผมมาแล้วพี่
กูสงสารมึงอะมึงเก็บเซตไปเล่น
ไอ้เหี้ยมาร์คไปแล้ว
โอ้ยเฮียมึง
เออเอส ซี เอส ซี
เด็กน้อยไอ้
ไปมา
เอสซี
เด็กเฮียไอ้อ้วน
กูจะทำคลิปไล่มาร์คทำคลิปกับกูปะ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนคอดำ
ไม่เอากูขี้เกียจกูตามคลิปเฉยๆกูขี้เกียจล่าคนอื่นไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
ไอ้ตีมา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 
อ้วนคอดำอ้วนคอดำทำอะไรอยู่อ้วนคอดำ
พี่มาร์คก็เป็นพี่กูเองแหละ
ตีมาตี
มึงใคร
อ้วน
มาตีมา
เนี่ย
คอดำพ่อมึงเหี้ยมาร์คไอ้ควาย
ตีมาเดี๋ยวโง่
อ้วนคอดำอ้วนอ้วนคอดำอ้วนคอดำ
ไหนคนไหนคือมาร์ควะ
หัวหัวสามเมตรหาแลกปืนสามเมตรครับหัวสามเมตรหาแลกปืนสามเมตร
ไอ้เนี่ยแต่ว่าไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้เลขศูนย์นะไอ้เลขศูนย์ไอ้เลขศูนย์มาไอ้เลขศูนย์ไอ้เลขศูนย์ไอ้มาร์ค
แอดมินกูยังไม่ได้ของเลยเฮีย
เฮ้ยเอาไอ
แอดมินกูยังไม่ได้ของเลย
ไอ เอสเอสนี่คือไอเซตขาวๆนี่เปล่าวะ
อัปตี้ดิ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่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 
ไอ้กูเปิดได้ปืนกับหัวแล้วอ่ะ
แอดกูยังไม่ได้ของเลย
กระจอกไอ้เหี้ยจะโง่
แพ้มึงไม่เตะของอ่ะ
ไอ้กูขอได้ปะขอได้ปะ
เอ้า
แอดกูยังไม่ได้ของเลยเนี่ย
กูกูกูลืมทำมาโคอ่ะ
โอ้เหี้ยกูเบื่อมาโคว่ะเฮ้ยมีแต่พวกกระโหลก
อ่า ไม่มีมาโคอ่ะดิกูใช้ X เมาส์ได้ไหม
โอ้ไอ้เหี้ยเอ็กเมาส์กระจอกเลยอะ
เออใช้ได้ปะใช้ได้ปะ
ไอ้กูก็ใช้เอ็กเมาส์แล้วเนี่ยแต่แต่ว่ากูไม่ได้เปิดไว้
ต่อ ไอ้เหี้ยกูลนหรอกไม่รู้ว่าเซตไหนกันไหนดีวะ
มานี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูบอก
อ่าอ่าไอไอเซตอันเนี้ยหัวตัวไหนอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละมึงมึงมึงเทรดดิมึงเทรดดิ
อ่าหัวตัวมันอ่ะหัวตัวปืนนี้อันไหน โอเคโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่องแล้ว
แล้วก็เป็น เออ แค่นี้แหละไอ้โง่ในคนแผ่นดิน
ไอไอตัวไอเด็ธรรมดานี่ใช่ปะเออกูรู้ละ
นั่นแหละมึงมึงทิ้งมาดิมึงมึงลองทิ้งมาดิเดี๋ยวกูดูให้
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกูรู้ละ กูไม่ได้โง่แบบมึงไอ้เหี้ย
แอดมินกูยังไม่ได้ของเลยแอด
เราไม่ได้โง่
เฮ้ยมันเล่นเด็ดกันหมดเลยอ่ะนั้นเนี่ยกูเกาะมือสดตาลก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยก็แตกนะเม็ดเดียว
เอ้ยกูกูนี่กูนี่กูเล่นมือสดนะเว้ยแบบปั๊มยาแบบสามล้านสามสามล้านช่องอะไรเงี้ย
เฮ้ยมึงมา ใครเป็นแอดมินวะ
หอยอ่ะ
เฮ้ยกูจะตาย
ไม่ดูแลเหรอวะถ้ามาเป็นแอดมินไม่ดูแลเขาเหรอวะ
อ้าวไอ้เหี้ยนี่ใส่ตัวไอเดสนี่ ไอเอ๋อ
เอาบักกูแตกแล้วเหรอ
โอ้แอดมินแจกสามเซตเลยเหรอ
เออพ่อมึงอะ
แอดมินมึงแจกสามเซตเลยเหรอ
โทษโทษโทษเอ้ยแต่
ไม่ไหววะ
แอดมินมันก็ใจถึงเกินแอดมินก็ใจดีเกิน
เอ้ยเอ็นแตกเอ็นแตก แม่งยิงมากเลยไอ้สัสแป๊บนึงกูทำมาก่อน ไอ้เหี้ยกูขำว่ะอันนี้คือผมไม่ได้เขาสอนนะครับเฮ้ยไอ้เหี้ยกูแค่ไม่มีไอ้นี่อ่ะไม่มีโค้ดอันเนี้ย กูไม่มีโค้ดไอ้เหี้ยก็เลยต้องใช้ของคนอื่น มาโคเอกเมาส์มาโคเอกเมาส์ มาดูช่องไอ้เหี้ยนี่ทุกวันเลยวะ อ่ะขอโทษนะครับไม่คือลืมลืมทำมาโคครับขอโทษในการเสียเวลาแต่สำหรับใครที่จะเล่นลิ้งกลุมนะครับผมแล้วผมก็ยังรับทำเซอร์ทำคลิปฟรีนะครับน้องๆเออนะครับ
อ่ะคนหนึ่งสามเซตตาละสี่
ใครมา
โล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 แอดแอดแอดไอไอบูหายไปไหนไอบูอะโลแอด
โอเคครับผมก็ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับก็จะรับทำคลิปฟรีเหมือนเดิมนะครับน้องๆเราก็จะมาเล่นเซิร์ฟอ่าไม่พูดดีกว่านะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอหน้าหีทุกคนนะไปเฮียคุยคุยคุย
โอ้โหแตกแตก กูได้ปืนกูได้ปืน
โอเคครับมาละ
หัวสามเมตรไทยและปืนสามเมตรครับ
เฮียอะไรของมึงอ่ะ
เวยอะ
เฮ้ยโทษโทษครับโทษครับ
แม่มึงไงเฮีย
เฮ้ยสำหรับใครที่จะเล่นนะครับแต่ผมจะหาลิ้งกลุมไว้ให้ด้านล่างนะครับน้องๆ
เสือกที่อะไรอ่ะ พวกเอ๋อไม่ได้พวกเอ๋อเสือก
เออไอเฮียไปกี่เพียนั่นน่ะ
เฮ้ยกูจะใส่
เออมึงเออครับ
เปิดตั้งนาน
เดี๋ยวจะหาลิงก์กบไว้ให้ข้างล่างนะครับผม
เฮ้ยหาคนหนึ่งหนึ่งเกเรต ขอคนไม่โหดมาเลย เร็วๆมึงมาดิไอสัตว์มึงใคร
มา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 กูนี่มากูกูนี่ โลโลห้องไหนห้องไหนอะห้องไหนอะ
มึงไหน มึงหามาดิมึงหามา
มามานี่
เซิร์ฟเซิร์ฟ
กูกูไม่มีปืนอะกูไม่มีปืนอะ
ต้องสว่างสมเพศดิอะเซิร์ฟ เซิร์ฟไหน
เมื่อ แล้วเอิม เซฟหนึ่งเซฟหนึ่งมา
โอเค โอเคน้องๆแล้วผมก็จะไปหนึ่งหนึ่งเราจะมาดูกันนะครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับว่าจะมีคนคมหรือเปล่าเซิร์ฟหนึ่งเต็มผมขอไปเซิร์ฟสองนะครับ ถ้ามันรู้งานมันก็จะลงมาแล้ว อืม ก็วันนี้คลิปนี้มันแปลกๆกูทำแปลกๆแล้วเราจะลองแล้วเราผมจะลอง test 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 ปืนห้าสิบก่อนนะครับ test ห้าสิบนะครับ ลอง test ห้าสิบก่อนนะ เอาห้าสิบก็ประมาณนี้นะครับห้าสิบก็ประมาณนี้ครับ
ห้าสิบเออเออนะครับผมอย่าไปเล่นเลยนะครับ
อ่านะครับผมอ่าอ่าแต่ผมจะอ่อนให้ไอ้ไก่น้อยตัวนี้นะครับผม
เราเราเอาปืนมาเอาปืนมาไปเอาปืนมา
อ่าแต่กูให้ปืนมึงก็ได้อ่ะกูสมเพชนะ มึงเก็บดิ
เราเรามึงบอกคนดูด้วยนะว่าไม่ว่าไม่ต้องเอาแม็กมา แม็กมันมีให้เอง
เอาเหรอโอเคครับคนดูก็ไม่ต้องเอาแม็กมานะครับผม
ใช่ใช่ไม่ใช่มึงลองทิ้งแม็กให้หมดเลยดิมันจะมีเก้าเก้าอ่ะแล้วแบบมันมันก็ใช้ไม่หมดด้วย
ไม่ต้องใช้เออมาครับมาครับไม่ต้องใช้แม็กนะครับน้องๆ อ้าวไอ้เหี้ยทำไมตายง่ายจังวะนี่กูคมขนาดนั้นเลยเหรอหมดเซตแล้วเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยผมคมแล้วเหรอตายแล้วเหรอ <laughs> กูไม่ปากดีจัดเลยเหี้ยปากดีจัดเลยวะ อ้าวลงมากูไม่เขาว่าตึงแม่งเขาตึงแม่งเขาตึงแม่ง ชอบ แม่งเขาตึงแม่งเขาตึงแม่งเขาตึง มีความลงบอกว่านะ แม่งเขาตึงก็แม่งเขาตึงก็แม่งเขาตึงหมดทั้งนอก เราน้องหมดแล้วอ่ะน้อง โคตรตึงไม่เข้าตึง
มาดิเอ้ยกูกูกูขออยู่เซตหนึ่งก่อนดิ
โอ้ยอะไรอ่ะเรื่องเอา
โอ้ยมึงเล่นเซตนี้ก็ได้ไอ้เหี้ย
เออมาเหอะ เหี้ยอะไรเนี่ยทำมาสอนกูเซ็ตก็ไม่มีจะเล่นนี่ฮะเฮ้ยมึงเอาปืนโกงกูนะน่ะกูรู้นะไอ้เหี้ย ไหนเหี้ยนี่ดูนะครับปืนแม่งยังจะโกงผมอะครับน้องๆมันสู้ผมไม่ได้ขนาดนั้นเลยอ่ะ
เอ้ยกูกูเอ้ยกูกูมีกูมีเอเดนอยู่สามอัน
อะไรเดินสามอัน
กูกูมีอยู่สามสามเซต
เออก็ก็สอนแจกอะแล้วไหนมึงใส่อะไรของมึงอะ
มาดิมา มาดิมา เซตไหนเซตไหนเซตเดียวมึงอะ
เออมาดิ เฮ้ย เล่นใช้ปืนโกงกูไว้หน้าหมีเลย ใช้ปืนโกงกูนะไอเวนเนี่ย ว่าแล้วไอ้เฮียกูว่าแล้ว
แล้วหรอมึงมึงให้คน คนดูมึงติดตามเพจกูด้วยดิ
เหตุอะไรวะ
ไอ้หน้าหมีที่มึงด่ากูเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อ พอดีกูไม่มีคนดูอ่ะกูทำให้ดูเอง
โอ้เอ้ยกูกูกูมีคนดูสามสิบคนเวลาทำคลิปอะเวลาทำคลิปอะ
เย้
ทุกคนมันดังอะครับน้องๆหนูๆ <laughs> ไอ้ที่นี่แม่งไม่ตายสักทีอ่ะ
โอ้ปั๊มยาไม่ดีเลยไง
อ๋อไอ้กูมึงซื้อมาทำอะไรเอ้ยเซิร์ฟนี้แม่งยังไม่มีการโปรเลย
เฮ้ยปืนมึงโกงกูอ่ะเพื่อนปืนมึงโกงกูอ่ะเอ้ยกูไม่ไหวละกูไม่ไหวละกูไม่ไหวละปืนมึงโกง
มาดิเฮีย กูเฮียกูเฮีย กูเฮีย กูเฮียไปไหนอะเฮ้ย
อ๋อมึงใช้ปืนโกงเหรอมึงมึงเข้ากัน
ได้ได้จะเป็นให้จะเป็นให้จะเป็นให้
ไอ้เหี้ยไปเกลียบจัดเลยเหี้ย
มาดูกูเปลี่ยนแล้วนะ
เออ
จะเทสจะเทสดูไหม
เออมาเหอะมากูเห็นแล้ว นะครับผม ไอ้เวนนี่มันยังจะสับปืนเดิมอีกไอ้เหี้ยเนี่ย มาเหอะมาเหอะมาเหอะไม่
ไม่มาไม่มากูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษกูกูกูเก็บจริงๆแล้วกูเก็บจริง
มา มาเหอะ เออเออ ไอ้เหี้ยมัน stream มึง stream จริงๆปะเนี่ยแม่งเหลี่ยมจัดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้กูขอโทษกูขอโทษ
มามามา
อันนี้จริงจังละ
แม่งไอ้เหี้ยนั่นมันโอ้โหโอ้โหสับปืนใครปืน
เอาไว้ไหนละเฮ้ย ไว้ไหนละเฮ้ย จะตายนั้นไหนพ่อหนุ่มเฮ้ยพ่อหนุ่มไปไหน
ไม่แดกกูไอ้สัตว์มึงสับแบบเนี้ย ตายกูตายกูตายมึงโกงกูอีกแล้วมึงโกงกูอีกแล้วอ่ะ กูไม่ยอมมึงละไอ้เหี้ยน่ะ มาดิมึงอยากแตกเหรอไอ้เซตมึงอ่ะ มาดิไอ้เหี้ยสับบุรีรักมาดิมาดิสับบุรีรักมาดิ
แล้วนะครับยังเซ็ตอยู่ครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแตก
ครับมาดิครับ
เฮ้ยลืมแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเอานัก stream ไม่ตึงนะนัก stream ไม่ได้ตึงนะ เอานัก stream ไม่ตึงเหรอ
ไอ้เหี้ยก็ตายสัตว์
นัก stream ทำไมไม่ตึงเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เชือกนะไอ้สัตว์ที่ที่จะให้มึงไปไงเหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยตายโคตรง่ายเอ้าตายแล้วเหรอยังงงอยู่เลยเอ้าตายแล้วเหรอดูเป็นคนปั่น ตายแล้วเหรอ เอาไหวเหี้ยก็ไม่เขาตึงเลย ไป ไม่ใครมาไหวกับกูจะไม่มีใครมาไหวกับกู จะมีใครมาไหวกับกูจะมีใครมาไหวกับกู
ไอ้เหี้ยเสียแม่งปั๊มยาไม่ติดเซตตังกอย
จะมีใครมาไหวกับกูจะมีใครมึงจะไหวกับกูได้ไงมึงอ่ะ มึงนัก stream เลยมึงไม่โหดเลยอ่ะ โอ้อะไรครับเนี่ย
ขอนอนนอนยิงได้ไหมรอบเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ได้ไหมล่ะดูว่าวัน
อ่ะมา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 ต่อให้เด็กอ่ะมามา
คนทำคลิปมันต้องทำได้ทุกแนวเว้ย
โอเคโอเค
ไม่ไม่ว่าจะแนวตั้งหรือแนวนอนอ่ะ
เอ้ย
มือซึบหน่าเฮีย
เหี้ยนอนจริงมันเจ็บเจ็บอย่างวะ
มือตึบน่ะ มือซิดน่ะมือซิดน่ะ
เอ้าเอ้ากูทำได้ทุกแนวว่ะ เอ้ากูทำได้ทุกแนวว่ะ เอ้าทำไมกูทำได้ทุกแนวอ่ะ เอ้าทำได้ทุกแนวเฉยอะครับน้องๆอ๋อไอ้เหี้ยเอาเรื่องจัดอะ เอาเรื่องจัดอะ ไม่เข้าใจเสร็จอะ
คนดูครับคนดูครับ ผมอยากจะบอกว่าไอ้นี่มาเตรียมกับผมนะครับมันมันหลังไมค์มาหาผมนะ
เอาไม่ไม่ไม่ใช่ครับอ่ะมึงไป safe zone กับกูปะเดี๋ยวไปเตียบกับกูปะ ไปปะ
ไปดิไปดิไปไปไป
ไปไปไปมึงเดี๋ยวมึงมาเอาเซตเอาไอ้เหี้ยมันไปละมัน stream นะมันบอกว่ามัน stream อยู่นะแต่ผมขี้เกียจไปดูมันอะ เอ้ยนะ เดี๋ยวผมไปดูแบบผมแม่คนดูดูนะผมไปดูเองว่ามัน stream อยู่จริงปะขอไปดูหน่อย อ่า เราหา stream มันก่อนนะครับ
รวมคน
เฮ้ยไหนคนไหนตีกว่าดีคนเมื่อกี้ คนที่แบบ
เฮ้ย
คนที่โดนกูยิงยับเมื่อกี้อะตีกูหน่อยดิ
เอ้ยทำทำไมพวกกูกูไม่มีของผมพวกมึงวะแอดของให้กูอะ
ไอ้แจกแล้วไม่ใช่หรอ
แจกเหี้ยอะไรกูไม่ได้เซ็ตเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
กูยิงได้ตั้งเยอะเลย
เซตอะไรวะฮัลโหลเซตอะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงตีกูมาไอไอคนที่โดนกูยิงยับเมื่อกี้ตีกูมาดิ
เซ็ตฟ้าๆน่ะ
นี่แหละมึงเรียกอะไรมึงเรียกอะไร
กูเลขสิบเลขสิบ
กูตีอะไรเด็กน้อย
เหรอมามึงคือใครมึงทำมึง stream อยู่หรอทำไมกูไม่เห็นวะ
ผมเต็มอยู่ผมเต็มอยู่ใครไปดูไอ้เนี่ยใคร
สตรีมแล้วแม่งได้อะไรวะ
กูจะตีมาชั่วโมงกว่าไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ เฮ้ยกูยิงไอ้เหี้ยนี่ไม่โดนโอ้ยไอ้เหี้ยนี่โป
ไหนไหน
ชั่วโมงเก้านาทีไหนเหี้ย
โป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 
ลองหาดู
ใครวะ
ไอ้
แอดมีโป
ไอ้คนหล่อเออกูเป็นคนหล่อครับไม่ต้องชม
ไอ้น้ำโม
อะไร
มึงไม่ทักแชทมาหากูอ่ะเฮ้ย
เอา
เอ้าไอ้
เอาเลย
สวย
เวนลุงกู
เอา เอาก็ก็ก็เอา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 คือกูต้องถ่ายใช่ปะ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เออมึงผิดที่มึงอ่ะ
เออไอคนนี้ปะที่ที่ใส่เสื้อขาวยืนยืนในแอคถ่ายรูปปะ
โอ้ยเฮียมึงอ่ะไม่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 ช่วยกูแตกเลย กูเล่นแบบนี้ไม่ถนัดว่ะ
พี่มาร์คขอของดิกูไม่ได้ของ
โหลโหลไอไปไอไปแล้วไปแล้วเอ้ยทักไปแล้วทักไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยระเบิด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  ระเบิดกูได้กูได้
ไอไอคนที่โดนกูยิงอ่ะมึงรอดูคลิปเลยพรุ่งนี้นะกูลงอ่ะวันนี้ยังไม่
วางชดเพื่อนเพื่อนวางชดเพื่อนวางชด
เออได้ไอ้ไม่ลงมึงก็ลงวันนี้ดิมึงจะไปตัดอะไรมึงมึงต้องลงเลยมึงต้องมึงต้องลงเลยนะไอ้เรื่องไอ้เรื่องความจริงอะที่มึงเตรียมกับกูมา
ลง โอเคโอเคโอเค กูไม่ได้เตรียมไอ้เหี้ยมึงกาก
ไอมอนไอมอนทักเพจไปไอมอน
ไอ้สัส
ไอ้มนมนมนพระเออชื่อนโม
ตีเชี่ยมาโคตรเยอะอะ
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยต้อมบอกกูป่ะ
สามคนอย่าง
ตีอ่ะ
ตีเยอะเหี้ยตีกูสาม
ตีอ่ะบ้าตี
หมดว่ะ
ต้อมเดียวกูป่ะน้อง
กูคุยกับพี่กูอยู่มึงอย่าบ้า
เอาเหรอ
เอ้ยมึง
ใครว่าพี่มึงอ่ะ
ไอ้มาร์กไง
มาร์กไหนวะ
มาร์กที่ในทีมอยู่อ่ะ
มึงสู้มึงจะเรียกเขาว่าพี่หรือว่าไอ้มาร์ค
เออ
เอ่อในเกมเรียกว่าไอ้ครับ
มึงไม่น่าเขาเรียกว่าพี่
ในพีเอสเรียกว่าพี่
เอ้ามันอยู่ในเคสด้วยเหรอ
เอามัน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 
จะแตกนะ
มึงจะตายเฮียมึงใคร
จะตายนะจะตายนะจะตายกูกูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่กูยิงให้อยู่
ไปตายแต่ว่าเหี้ยไม่แตกสวย
เอาใครตายอ่ะ
มันมัน
เอากูตกตก
มันลอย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 
ตกตกเฮ้ยมันขึ้นมาสองตัวไอ้เหี้ยแม่งโป ไอ้เหี้ยสองตัวนี้โปกูจำได้
ใช่ใช่ไอ้ไอ้สองตัวตัวนี้โป
มืดหนึ่งกูมืดกูมืดกูแตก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  กูแม่งลุมกูเป็นสิบ
กูโดดยับเลยกูโดดยับเลยโอ้มึงเล่นอะไรเนี่ย
แตกสวยเกิดแล้วเกิด
พี่มาร์คมาพี่มาร์ค
เอาได้เลย
ครับครับ
มาร์คมาเอา
เกิดเลย
ครับใครเรียกกูวะ
เก็บเก็บเก็บเลย ไอ้ควายเลยตอนแรกหมดไม่มี
ไม่มีกูให้มาเลยเก็บเลย
ไม่กูขอ safe zone ตาเดียวละไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะโดนลุม
เออตีงไปกับกูไหม
เอ้ยเอ้ยโหลเอ้ยไอเด็กโง่แม่มึงไม่เรียกไปนอนหรอ
มึงก็มาดี
แม่จะเรียกนอน
ไอเด็กโง่
<laughs>
เอ้ยมึงคิดว่าชื่อกูเทพป่ะไอแอดเป็นเด็กเอ๋อเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยกูเล่นโซนตาเดียวแล้วแม่งลุมกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูใส่ยิงไอ้เหี้ยโง่นี่มาได้ไอ้เหี้ยเซจะหมดแล้ว
โอ้ยเฮียเซ็ตกูเออกูจะหมด
หัวเอสหัว หัวสามเอสหาแรกหัวปืนสามเอส
มึงพูดอะไรมึงมึงมึงพูดไม่ชัดเลยเฮีย
ไม่ใช่ใครของหมดอะขอขอที่แอดมินได้เลย
อาริกาโต
อาริกาโตโกเซมัส
นะใครของหมดอะ ฮัลโหลไอ้ใครหมดอะไปขอที่แอดมินได้นะ
กูยิงใครโดนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
แอดมินกูไม่มีเอสเอสเลย
มึงไปขอที่แอดมินทักเพจไปเลยทักเพจไปเลย
เอาไอ้เหี้ยนี่แตกเอาเอาเอา
ใครของหมดอะทักเพจไปเลยครับทักเพจเลย
พี่มาร์คพี่มาร์คขอขอขอไอ้เด็พี่มาร์ค
พี่ไม่มีพี่มีพี่จะหมดแล้วเหมือนกัน
โอ้จนว่ะ ขอไม่ได้กูบอกจนเลยอะดิ
ไอ้เด็กกูแตกจะหมดแล้วไอ้เวน
ไม่ใช่มึงทักเพจไปเลยทักเพจไปเลยใครของหมดอะไอ้หมดอะบอกเพจบอกเพจเลยบอกผมขอ
กูแตกกูแตก
เดี๋ยว
กูไปช่วยแล้ว power power ranger ไปช่วยแล้ว
ฮัลโหลเดี๋ยวตอนนี้ใครตามพี่ไปเซิร์ฟได้ของนะ
ตาย
ไอ้มันพูดเหี้ยมันวะเฮ้ย
เดี๋ยวพี่ไปเซิร์ฟหนึ่งได้ของของนี้ไม่นี่
เออ
เดี๋ยวตามไปเออใครตามไปเดี๋ยวได้ของเดี๋ยวเราจะนี่
เฮ้ยมึงเอาเซตอะไรมาไอ้เหี้ย มึงใส่เซตเหี้ยของมึงอะ ยิงแม่งไม่โดนเลยว่ะ
เฮ้ยตี้เราแม่งคมว่ะ
ไอ้ไอ้ปกตูนที่มันแพงจังวะ
อยู่กับกูแบบนี้แหละ
ปกสามร้อย ไอ้ปกการ์ตูนอ่ะมันปกสามร้อย
ไม่เออยืนให้เขายิงตายเหี้ย สัตว์กับตาย
แอดมินแอดมินแอดมิน
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวโหลดกูไปแล้ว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 เดี๋ยวกูมาใหม่เดี๋ยวกูรอดูคลิปไอ้เหี้ย
เหี้ยไม่เลยละเซฟโซน ไปหนึ่งหนึ่ง ฉัน เหรอ ครับเหรอเล่นอะไรครับเล่นอะไรมีเล่นอะไรบ้างครับ
เปิดกล่องอยู่ครับ
อ๋อครับ โอ้ผมยากกว่า เซ็งอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
ผมไม่ตึงเลย
เออผมก็ไม่ตึงครับเสีย
แรกปืนปืนมันรัวไหมอ่ะ
ไม่รู้ครับเล่นอะไรเล่นปะ
ลองลองยิงให้ผมหน่อยลองยิงให้ผมดูหน่อย มันรัวแค่นั้นเองเหรอ มันรัวแค่นั้นเองเหรอ
ใช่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  ลืมไปเฮียต้องใช้แม็ก เล่นมันอะเล่นอะไรอะ เล่นอะไรอะ
ยังไม่เล่นครับ
โอ้โห
ผมเปิด
ไอ้เหี้ย เสียเวลาตั้งนานไม่ไม่เล่น ไปหาคนหนึ่งหนึ่งก่อน รอคนหนึ่งหนึ่งก่อน
ไหนไหน
เฮ้ยแอดอยู่ไหนถ่ายรูปตรงไหนอ่ะ
ผมตัวเต็งไงนะถ่าย
หนึ่งหาคนหนึ่งหนึ่งหาคนหนึ่งหนึ่ง
มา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 
ถ่ายผมเลยค่ะผมคนเดียวเนี่ยผมตึงสุดละ
มาตึงสุดแล้วอ่ะคนเนี้ย
มามึงมามึงมากับกูตรงนี้เลยเนาะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ไหนอ่ะแอดอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อมึงจะรีบเหรอไอ้สัส
เหลี่ยมหมดอ่ะ
หาคนหนึ่งหนึ่งตาละสิบสิบเซต หาคนหนึ่งหนึ่งเอเอตาตาละสิบเซต
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมไอ้
แอดนี่ถ่ายตรงไหนอ่ะถ่ายตรงไหนอ่ะ
เหลี่ยมเหี้ยอะไรมึงยิงหลังกูปัญญาอ่อนเลย
ได้ห้าเซตเลยเหรอ
เซิร์ฟนี้ไม่ เซิร์ฟนี้มันจะบอดวะ
ห้าเซตเลยเนี่ยเดี๋ยวแจกห้าเซตเลยเดี๋ยวถ้าถึงถ้าถึงสิบห้าคนเดี๋ยวแจกห้าเซตเลยเนี่ย
ถ่ายผมยังอ่ะ
แอดเปิดมากี่วันเนี่ยทำไมเขา
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
โอเค
เล่นมีอ่ะ
เปิดมึงเปิดเมื่อกี้
เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดวัน
เด็ดเด็ดเด็ดเม้นเม้นไม่มี
ประมาณ
เซิร์ฟเหี้ยนี่ใครก็ได้
แล้วนะยังไม่ได้ของเลย
เพิ่งเปิดหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครับ
ไอ้ยากระแตก
แอด แอด
ไอ้เซิร์ฟเพิ่งเปิดมาชั่วโมงก่อนเองวะ
แอดน้องผมขอสมัครแล้วเขาไม่ได้เซตเอสอ่ะ triple S อ่ะ
ยังไม่ได้ ต้องต้อง
ขอสมัครแต่เขาไม่ได้ triple S อ่ะ
แอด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 
หานิดนึงครับหานิดนึงครับ
แอด
เนี่ยคนเนี้ย
ไอ้ใครใครใครไม่ได้เซตเอสเอสไปไปเม้นในไลฟ์สดของเพจนะ
ใครหนึ่งหนึ่งกับกูบ้างไอ้สัส
แอดแอดแอดมินแอดมิน
ว่าว่าว่า
พอดีว่าผมมาเล่นใหม่ผมว่าจะเอาโปรลงได้ปะ เฮ้ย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 
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
มึงสงสารเขาหน่อยเขานั่งทำนั่งเหนื่อยไอ้เหี้ย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
อ๋อไอ้สัตว์
เออกูนั่งทำมาตั้งนานโอ้โหแย่ว่ะ
นัดแม่งเลย
ไม่ทำนานเลยเปิดเอาเช่าเครื่องเซิร์ฟไปจบแล้ว
เออเซิร์ฟปีต้องเจิม
แอดไทยยังครับ
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่โปไอ้เหี้ยนี่โปไอ้เหี้ยนี่โป กูกะจะไม่เล่นเป็นโปแล้วไอ้เหี้ย ไปเลย หาตี้ครับหาตี้ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยต้อมอยู่ปะต้อมอยู่ปะ หาตี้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 
ใครหนึ่งหนึ่งกูบ้าง
หาตัวหาตัวหาตัว
ใครไปเซิร์ฟหนึ่งกูบ้าง
ไอ้ไอ้เชี่ยกูถามอ่ะ
หาหนึ่งหนึ่งเอเอสครับ
มาดิกูเนี่ย
มาดิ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 
สองเอสเหรอสองเอสเอส
สองเอส
มาดิใครจะหนึ่งกูสามเอสอะมา
มาดิ
เซิร์ฟไหนอะ
มาดิเติมสองมาดิ
ไปดิ
มึงเต็งเหรอมาดิขอลองไอ้เหี้ย ก็กูแพ้ว่ะไอ้เหี้ย โอ้เซิร์ฟเต็มไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไปเซิร์ฟแรกก็ได้รอคนลง เหี้ย คนลงมา มึงรู้ใจดีนะไอ้เหี้ยรู้ใจดีนะมึงอ่ะ
อะไรอะไร
มึงรู้ได้ไงกูอยู่ห้องนี้ เฮ้ยโปไอ้เหี้ยคมเกิน เฮ้ยโลโลบางเกินโลบางเกินไอ้เหี้ยโลบางเกินอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรเกี่ยวอะไรเล่นจบจบไปเลย เล่นจะจบ
ไอ้เหี้ยนี่ผมผมเกินอ่ะผมแพ้อ่ะ โอ้ยเหี้ย
มาขอเล่นเรื่อยนะ
ไม่เลื่อยอ่ะไอ้เหี้ยคมไปอ่ะ สู้ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย ไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูลงเซิร์ฟเดิมอีกเหรอ โอ้ยเหี้ยโปรจะชัด
อะไรครับ
พอพอพอ ตาสุดท้ายแล้วกูไปไม่เล่น
ทำไมอ่ะแต่ละห้าไหมล่ะ
คมเกินไม่เอาไม่เอา แล้วก็ไปเล่น safe zone ดีกว่า
อีกเซตหนึ่ง
ยิงไม่โดนไหนเฮียเนี่ย มึงเก่งจังวะ โอ้ยเฮียแม่งใส่กับถูกเมตรอ่ะ กูเล่น safe zone ดีกว่ามันไม่นัวเอาคนหายเฮีย เอาไอ้เฮียคนหายไปไหนหมดอ่ะ กูยังเล่นไม่เสร็จเลยคนหายไปแล้ว เอาไอ้สัตว์ดิดหมด แล้วกูจะยิงกับใครอ่ะ ไอ้สัตว์พอกูดิดแม่งลง แม่งพอกูดีแม่งลงพอกูดีแม่งลงไอ้สัตว์ มาแด่ บางคนมันก็ไม่คมขนาดนั้นนี่ว่าไอ้เหี้ย นี่ไอ้เหี้ย คมมันบางคนในสัตว์ ก็ประมาณนี้นะ ไอคนนั้นผมยิงไม่โดนเลยจริงๆนะคมเกิน คนเริ่มหายนะครับ น่าจะมาแล้วแหละไม่นานหรอก ยิงไม่โดนวะเซิร์ฟเนี่ย ยิงไม่โดนจริงไม่ใช่แนวแฟนตาซีเลย ถ้าถ้าถ้าวิ่งเข้ากับแตกเลยนะเนี่ย เซิร์ฟเนี่ย เนี่ยดูดิ ยิงเจ็บมากนะแต่เกมปืนช้าเนี่ย แตกแตกตาเดียวรู้เลย นี่ไงแตกคาโซนเลย เดี๋ยวตานี้ผมจะเล่นแบบสุดเลยนะเออ กูพูดเหมือนกูทำได้ พอดีผมกากอะครับน้องๆอันนี้จะวัดสุดอะ มาเพราะผมจะไปละตานี้พอ พอเลย อันนี้จบพอละ อืมอันนี้จบพอแล้วมา สู้ไม่ได้วะถ้าถ้าถ้าผมแตกตอนนี้ผมไม่เล่นละ จริง ถ้านะก็อีกตาหนึ่ง มาเร็วนายมาเร็ว อ่าโอเคครับก็ประมาณนี้นะเออ ก็ขอบอกอีกครั้งนะครับใครจะเล่นเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิ้งกลุมเอาไว้ให้นะครับผม เออก็จะประมาณนี้นะครับผมเออผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับไปเจอกันครับ